สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใครรอแนวทางของวิ่งสายทหารมาแล้วนะครับมารับไปมาแคปหน้าจอด่วนๆเลยครับ สถิติสองงวดหลังสุดของอาจารย์เข้านะครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าศูนย์ ก็คือใบนี้ครับเข้าทั้งบนและล่าง งวดใหม่ครับก็คือใบนี้ สิบหกทับสามทับหกห้า อาจารย์ให้แนวทางวิ่งหกนะครับทุกท่าน วิ่งหกครับ ชอบกันไหมครับหกจะมาคู่กับอะไร ลองนำไปเก็งนำไปเปรียบเทียบกันดูเนาะ อาจารย์ก็บอกเพิ่มเติมนะครับบอกว่างวดที่แล้วให้ศูนย์จ้า ไม่ใช่ต้นฉบับแต่เข้าดี จัดไปครับหกตัวเดียว ต่อมาครับจะเป็นแนวทางหวยชุมแพ อาจารย์ก็มีสูตรแนวทางมาให้ตามที่เห็น สองงวดหลังสุดอันนี้คุณผู้ชมต้องพิจารณาดูเอานะครับผมไม่ได้ลงให้ งวดใหม่จะอยู่ด้านล่างส่วนตรงนี้ สูตรของอาจารย์ทำได้ครับ ก็มีเก้าเจ็ดด้านบนสองสี่ตรงกลางแล้วก็สามสี่หกด้านล่าง ตามนี้คุณผู้ชม จับเข้าคู่กันแล้วก็มีสี่เก้า สี่เก้ากับสี่เจ็ดนะครับดูเหมือนว่าอาจารย์ใช้เน้นสี่เก้ามาคุณผู้ชม ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์เบื้องต้นที่จับมาให้ก็สองชุดครับสี่เก้ากับสี่เจ็ด ต่อมาครับมาดูแนวทางของแอดตีเล็กกันบ้างสิบล่างครับสูตรสองสองสามหนึ่ง เลขเด่นของอาจารย์ให้มาก็ สามตัวนะครับได้ห้าหกเจ็ด แนวทางสิบล่างนะครับได้ห้าหกเจ็ด ตามนี้ครับแนวทางของแอดตีเลขสิบล่าง ถัดมาก็มาดูแนวทางของแอดกรมเกตนุชกันบ้าง วิ่งล่างครับอาจารย์ให้วิ่งหนึ่งกับหกมา ถ้าหนึ่งมาครับก็จะมีแนวทางเบื้องต้นอาจารย์ให้มาสามชุดนะครับหนึ่งหก หนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งสี่ ถ้าหกมาครับ ก็มีเจ็ดหก หนึ่งหกแล้วก็ศูนย์หก สองแนวทางของแอดกรมครับวิ่งล่างหนึ่งกับหก ไปต่อครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดปลายเป็นข้อมูลล่างครับ มาดูแนวทางของอาจารย์กันคุณผู้ชม ชุดเด่นของอาจารย์ดูเหมือนว่าจะเป็น ห้าแปด และ แปดห้า ครับ ชุดรองของอาจารย์ก็มี สามห้า ห้าสาม หกแปด แปดหก แล้วก็ แปดเก้า เก้าแปด นะครับ แนวทางของแอดปลาย สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อมาครับมาดูแนวทางล่างของช่างโน้ตชอบคำนวณกันบ้างอาจารย์มีแนวทางมาให้ทั้งหมดสี่ชุดครับ มี เก้า สี่ สี่ แปด สี่ ศูนย์ แล้วก็ สี่ สาม อาจารย์ขีดเส้นใต้มาสองตัวนี้ เก้า กับ สี่ คุณผู้ชม วันที่อยู่ด้านบนชัดเจน สิบหกทับสามทับหกห้า ก่อนหน้านั้นผมลงแนวทางบนของอาจารย์ไปให้แล้วนะครับใครตามแนวทางของอาจารย์ก็อย่าลืมมารับล่างไปด้วยเด้อ ไปต่อครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดกระแตเป็นข้อมูลล่าง แนวทางที่อาจารย์ให้มาครับ สองแปด กับ สามแปด สองชุดนี้ติดดาวมานะครับโดยแนวทาง สองแปด ติดมา สี่ ดาวหน้าหลังนะครับ ข้างหน้า สอง ข้างหลัง สอง คุณผู้ชม แล้ว สามแปด ก็ข้างหน้า หนึ่ง ข้างหลัง หนึ่ง นะครับ อีก สี่ ชุดก็จะอยู่ด้านล่างมี สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า สอง แล้วก็ เก้า สอง แนวทางของแอดกระแต ต่อมาครับมาดูข้อมูลล่างตรงๆแนวทางของแอดหมูอรไทยกันบ้าง งวดที่ผ่านมาของอาจารย์หลุดนะครับไม่มี ศูนย์เจ็ด แต่ว่ามี ศูนย์ห้า ครับคุณผู้ชม ซึ่ง ศูนย์ห้า เป็นข้อมูล สอง ตัวบนเนาะ งวดที่ผ่านมาก็จะประมาณนี้ งวดใหม่ครับก็คือใบฝั่งทางขวามือ สิบหกทับสาม สองพันยี่สิบสอง ล่างตรงๆของอาจารย์ก็มี สองห้า สองแปด สองเก้า ห้าแปด ห้าเก้า แล้วก็ แปดเก้า ครับ ถ้าใครตามแนวทางของอาจารย์อยู่อย่าลืมกันบนด้วยนะครับคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ขึ้นบนเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับแนวทางแอดหมู ใบเต็มคุณผู้ชมใบเต็ม ต่อมาครับมาดูแนวทางของ แอดสวนแตงนะครับทุกท่านแอดฟินิก ปรากฏว่าอาจารย์ดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนชื่อนะครับเป็นแอดไมมิน แนวทางที่อาจารย์ให้มาครับชุดสามตัวจะอยู่ด้านบนครับ เจ็ด หนึ่ง หก เก้า ห้า สาม เก้า สาม เจ็ด ครับ สองตัวก็มี หนึ่ง หก สาม ห้า แล้วก็ สาม เจ็ด ตรงนี้ วันที่อยู่ด้านบนคุณผู้ชม แอดไมมินครับคนเดิมที่ไม่เคยเปลี่ยนไป ต่อมาครับมาดูแนวทางหวยขั้นเทพหนุ่มเหนือกันบ้าง ข้อมูลงวดใหม่นะครับทั้งสอง ทั้งสองส่วนเลยนะครับทุกท่าน สูตรหนึ่ง แนวทางของอาจารย์ก็ได้ตามนี้นะครับ สูตรหนึ่งงวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดของอาจารย์จะมีห้าศูนย์นะครับ ซึ่งเข้าสองตัวบนเนาะ สูตรสองก็คือในส่วนตรงนี้ครับ สูตรสองงวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับ งวดใหม่ก็ใบนี้ครับทุกท่าน แนวทางของหวยขั้นเทพหนุ่มเหนือ ต่อมามาดูข้อมูลล่างชุดเต็มของคนบางระจันกันบ้างก่อนหน้านั้นตอนเช้าผมลงข้อมูล ชุด คัดพิเศษของอาจารย์ไปให้แล้วนะครับเมาล่างไปด้วยครับชุดเต็มของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ อาจารย์ให้ดับล่างสามกับเจ็ดครับ ชุดตัดของอาจารย์อยู่ในส่วนตรงนี้คุณผู้ชม อาจารย์ก็วงกลมมาให้ดังนี้นะครับมีห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่งแล้วก็สี่สอง อาจารย์บอกว่าวิ่งล่างสี่กับห้า ดับล่างสามกับเจ็ด ตามนี้ครับคนบางระจัน ต่อมาครับใครรอแนวทางของอาจารย์ท่านนี้มาแล้วนะครับสี่งวดที่ผมลงให้ เข้านะครับคุณผู้ชมโดยแนวทางงวดที่ผ่านมา เข้าทั้งสองกลุ่มเลยนะครับที่ติดศูนย์ก็เข้าที่ติดห้าก็เข้าครับงวดใหม่ก็คือใบนี้ครับทุกท่าน เรามาดูใบเต็มกันครับว่าอาจารย์จะให้ตัวไหนบ้าง ก็คือตัวเดิมครับคุณผู้ชมตัวเดิม สิบหกทับสาม สองพันยี่สิบสอง สูตรของอาจารย์ทำได้ชุดเดิมครับ เด่นศูนย์ก็จะอยู่ด้านบนในส่วนตรงนี้ แคปหน้าจอไปครับทุกท่านใครมีของเก่าก็ดูของเก่าได้นะครับ แล้วก็ เด่นห้าอยู่ในส่วนตรงนี้ครับคุณผู้ชมเด่นห้า วันที่ชัดเจนครับ สิบหกทับสาม สองพันยี่สิบสอง เหมือนกันยังไงดูกันอีกครั้งครับคุณผู้ชมเหมือนกันเด๊ะๆนะครับก็คือเด่นศูนย์กับเด่นห้า ตำแหน่งตัวเลขก็คือชุดเดียวกัน แต่วันที่เปลี่ยนนะครับ จัดไปครับคุณผู้ชม ถัดมาครับเลขแห่งดวงดาวมาแล้วครับใครถามหาใครรอแนวทางของอาจารย์ งวดที่ผ่านมาเลขในตารางของอาจารย์มีศูนย์มีเก้ามีเจ็ดนะครับที่มา ข้อมูลวิ่งวิ่ง ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์รองเจ็ดก็มาอีกนะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทาง ขวามือสุดครับเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ ต้องเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้ครับ เลขวิ่งตรงนี้แล้วก็เด่นร้อยอาจารย์ไม่ได้ใส่มาให้นะครับอาจารย์ท่านพิมพ์มาให้ แต่ว่าผมก็เป็นคนพิมพ์ตัวเลขแดงๆตรงเนี้ยลงไปให้ท่านผู้ชมจะได้ไม่งงนะครับ ที่อาจารย์ท่านให้มาก็จะมีแค่ตัวเลขอยู่ในตารางเท่านั้นนะครับแล้วอาจารย์ก็บอกว่าวิ่งหนึ่งล้านแล้วก็ลองห้าผมก็พิมพ์ลงไปให้ตรงนี้เด่นร้อยสามแล้วก็ลองห้าผมก็พิมพ์ไปให้ตรงนี้เข้าใจตามนี้นะครับตัวเลขที่อาจารย์ให้มาครับในตารางด้านบนมีห้ากับสาม ตรงกลางครับหนึ่ง เก้า แปดข้างล่างเจ็ด หก ตามนี้ครับเลขแห่งดวงดาวใครรอมารับไปครับ วิ่งตรงนี้ก็เข้าดีนะครับใบนี้ อาจารย์ให้แนวทางวิ่งหนึ่งล้านแล้วหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ลองห้า จัดไปครับ ต่อมาครับร้านเจ๊แต๋วหน้ากองสลากสิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้างวดใหม่นะครับคุณผู้ชมงวดใหม่ เดี๋ยวผมมีผมมีงวดเก่าให้ดูด้วยเนาะ คุณผู้ชมแคปหน้าจองวดใหม่ไปก่อนนะครับ ตามนี้ครับทุกท่าน ชุดสามตัวชุดสองตัว เรามาดูงวดใหม่พร้อมกับสถิติกันเนาะ จัดไปครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าชุดสามตัวห้าเก้าศูนย์ถัดไปอีกของอาจารย์ก็มีเจ็ดห้าแล้วก็เก้าเจ็ดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบนี้ครับสิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ